เรื่องแปลกๆที่เกิดขึ้นตอนเข้าไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณ นี่ไม่ใช่แค่รูปปั้นทองคำ แต่นี่คือท้าวเวสสุวรรณหน้ากากทองกำไลทองที่ศรัทธาแรงพอจะเปลี่ยนชีวิตคน ท่านไม่ใช่แค่องค์เทพผู้คุ้มครอง แต่คือเทพแห่งโชคลาภความมั่งคั่ง และการเปิดทางแห่งดวงชะตาวันนี้มีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นครับ ตอนแรกที่เราเข้าวัดมา ท้องฟ้ายังใสๆอยู่เลย แต่พอเดินมาถึงบริเวณที่ท่านประดิษฐานอยู่เท่านั้นแหละ อยู่ๆฟ้าก็มืดลง มีเม็ดฝนโปรยลงมาเบาๆ ผมก็เลยกะว่าจะรีบเดินไปไหว้ และรีบถ่ายให้เสร็จก่อนฝนจะตกหนัก เพราะฟ้าเริ่มมืดครึ้มแล้ว แต่ถ่ายไปเรื่อยๆ ฝนกลับไม่ได้ตกหนักขึ้น แต่ตกเหมือนเวลาพระพรมน้ำมนต์ให้ ตอนแรกผมก็ไม่ได้คิดอะไร แต่พอถ่ายเสร็จเดินออกมาจากบริเวณที่ท่านประดิษฐานเท่านั้นแหละ ฝนก็หยุดตกไปซะดื้อๆ แบบนี้ทำให้ผมขนลุกแปลกๆ ผมรู้สึกว่าที่นี่มีความลึกลับบางอย่างที่ไม่ใช่แค่ความศักดิ์สิทธิ์ แต่มันคือพลังบางอย่างที่สัมผัสได้ แต่ไม่อาจอธิบายได้ สำหรับใครนะครับที่กำลังหาสถานที่ใดสถานที่หนึ่งมาขอพรนะครับ จากที่สัมผัสผมเชื่อว่าที่นี่ไม่ใช่ที่ธรรมดาแน่นอน องค์ท้าวเวสสุวรรณหน้ากากทองกำไลทอง แห่งวัดโชติการาม ตำบลบางไผ่ อำเภอเมืองนนทบุรี น่าจะเป็นสถานที่ที่เหมาะกับคุณ ตั้งใจแล้วเดินทางมา ชีวิตของคุณอาจจะเปลี่ยนไปครับ